สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามทางช่องลีถองจี Channel ด้วยนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิปเหมือนเดิมครับผมก็เลย ขออนุญาตมาทำคลิป ทำความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ในการคอมเมนต์นะครับผมก็ เป็นการปล่อยให้คอมเมนต์แบบอิสระนะครับแต่ก็คือสำหรับผมเป็นเจ้าของช่อง ก็อยากจะฝากแล้วกันนะฮะสำหรับพี่น้องท่านใดที่จะมาคอมเมนต์ใน ประมาณว่าแพงมากร้านนี้นะครับผมแพงเกินไป มือสองไม่น่าจะแพงขนาดนี้ ถามว่าท่านคอมเมนต์ได้ไหมผมให้เกียรตินะว่าคอมเมนต์ได้นะครับแต่ก็คือ อยากจะมาชี้แจงนิดหนึ่งนะครับว่าสินค้ามือสองแต่ละร้านที่ได้มานะครับต้นทุนไม่เหมือนกันเด้อพี่น้องเราไม่สามารถเอาอีกร้านหนึ่งมาตัดสินอีกร้านหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการให้เกียรติกันผมว่าเรื่องราคา จะบ่นว่าแพงหรือไม่แพงนี่ ถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าแพงเงียบๆไปดีกว่าครับพี่น้องเนาะเพราะว่าทุกคนน่ะมันรู้ราคากันหมดแล้วนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งสินค้ามือสองไม่จำเป็นที่จะต้องตายตัวบางร้าน ได้สภาพมาใช้งานแค่เดือนเดียวเขาก็ต้องให้ราคาค่อนข้างที่จะสูงแต่ยังไงมันก็ถูกกว่ามือหนึ่งอยู่แล้วบางร้านนี่โอ้โหนะครับผ่านสงครามโลกมานะฮะซ่อมมาด้วยเขาก็ต้องให้ราคาต่ำนะครับผมเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไอ้ตัวผ่านสงครามโลกมาตัดสินกับสินค้าที่ มันใหม่มันสวยนะครับบางทีผมเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วแบบ ไม่ค่อยที่จะสบายใจเท่าไหร่เอาเป็นว่าก็คือเนาะถ้าบอกว่าแพงเกินก็ ไม่ต้องคอมเมนต์ดีที่สุดอะพี่น้องว่าไหมเนาะไม่รู้จะเอามาตรฐานตัวไหนมา วัดกันว่ามือสองควรที่จะขายเท่าไหร่ นะเราจะมาบอกว่า S 1,200ต้องขาย 6,500 เหมือนกันทุกร้านบางอันเขาได้มาใหม่กริบอย่างนี้เขาก็ต้องอัพราคากันนิดหนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะคอมเมนต์ว่าร้านนู้นแพงหรือว่าสินค้าอันไหนแพงผมแนะนำว่า ไตร่ตรองกันนิดหนึ่งนะครับอันนี้ฝากแล้วกันด้วยความเคารพนะครับจากเจ้าของช่องนะครับผมส่วนพี่น้องจะคอมเมนต์ยังไงผมก็เคารพอยู่แล้วนะครับแต่ว่า มาชี้แจงในส่วนของเรื่องราคามือสองกันหน่อยว่าราคาไม่มีตายตัวเด้อนะครับถ้าบอกว่าแพงถ้าเป็นผมนะ ก็ไม่ซื้อ <laughs> เลื่อนผ่านนะร้านนี้ขายแพงไม่ต้องพูดนะครับผมมันก็มีถูกมีแพงทุกร้านนั่นแหละที่ผมไปทำมานะครับเชื่อผมนะฮะได้มาแพงเขาก็ขาย บวกกำไรนิดๆหน่อยอันไหนที่เขาถูกเขาก็เป็นราคาเสพแดกกันไปโดยความเคารพนะครับฝากด้วยละกันครับผม